어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지 너를 기억하면 난 가슴이 아파와. 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다시
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะนะจะมาทำคลิปวาดรูปนะคะเพราะเนื่องจากนะเพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลก็ยังไม่สามารถแบบออกไปแตะแตะแต่ที่ไหนได้นะคะต้องอยู่เฉยๆประมาณอาทิตย์หนึ่งก่อนอื่นนะคะใครที่ชอบดูนัทเวลาวาดรูปนะคะก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์กันนิดนึงนะคะซึ่งวันนี้การวาดรูปของนัทเนี่ยไปได้ไอเดียมาจาก คือเห็นแล้วนะอยากวาดตามเลยอะคือเขาเอากาแฟนะคะเทลงไปบนกระดาษสีขาวแล้วมันก็ได้อีก texture หนึ่งแล้วก็วาดลายเส้นตามในจินตนาการเนี่ยทับลงไปเดี๋ยววันนี้ก็จะลองทำดูบ้างซึ่งผู้หญิงคนนี้นะคะเป็นศิลปินที่แบบวาดรูปไว้เยอะมากก็ลองไปตาม ไอ จี นี้ได้เลยนะคะลายเส้นของเธอก็แบบเอกลักษณ์มากแต่เดี๋ยวมาดูลายเส้นของนัทดีกว่าว่าเอ๊ะถ้าเราเอากาแฟเนี่ยสาดลงไปบนกระดาษแล้ววาดทับมันจะเป็นยังไงนี่คือกาแฟนะคะเอาแล้วนะ เอ๊ะมันมันจะออกมาเป็นเหมือนของเขาไหมเนี่ย ตอนนี้คือหอมมากกว่า มันเปียกเหมือนไม่จะแห้งเลยต้องซับปะวะโอ๊ย ทำไมเขาทำเหมือนง่ายเลยอ่ะ อันนี้นะใช้เป็นกระดาษร้อยปอนด์นะคะผม มันต้องแบบแตกกระจายอะ ระหว่างนี้นะคะเราก็ รอให้กาแฟมัน ซึมเหรอ คือนัทอะชอบการวาดรูปชอบการแต่งตัวแต่งหน้าอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับศิลปะเพราะว่าเคยมีประโยคนึงนะคะเขาบอกว่า ศิลปะไม่มีผิดถูกมีแค่ ถูกใจกับไม่ถูกใจแค่นั้นเอง ดังนั้น ถ้าถูกใจเราก็พอแล้ว <laughs> อ่ะตอนนี้เราก็นั่ง กินชา รอ กาแฟซึม <laughs> ก็อย่างที่บอกนะคะเวลาวาดรูปก็จะเป็นเวลาที่นัทแบบผ่อนคลายที่สุดเนาะ จริงๆนะอยากออกแบบไปแต่งหน้าแต่งตัวไปข้างนอกมากเลยนะแต่แบบเพิ่งรู้ว่าการผ่าตัดไส้ติ่งมันทำให้เราแบบขยับตัวยากอะไรยากแล้วตอนนี้นะเหมือนคนท้อง <laughs> ตอนนี้ท้องนะป่องมากคือที่แบบได้กินไปน้อยมากก็งงเหมือนกัน เหมือนลำไส้มันบวมอะค่ะ ยังไม่ได้เริ่มวาดรูปแต่ว่าตอนนี้มีความสุขมากเลยนะคะ เพราะว่า ได้แบบดมเทียนกลิ่นหอมๆ กินชาแล้วก็ นั่งกินขนมเค้ก หลายคนอาจจะเข้าใจว่าด้วยความที่นัทอะดูแรงแต่งตัวโป๊อะไรเงี้ยจะต้องเป็นพวกแบบเที่ยวกลางคืนกินเหล้าอะไรเงี้ย ส่วนนัทอะไม่ได้เที่ยวกลางคืนเลย แล้วก็กินเหล้าไม่เป็นด้วย ชีวิตนัทคืออ่านการ์ตูนอยู่บ้านวาดรูปนั่งกินชาคือชีวิตแบบคนแก่ป้าแก่อะไรเงี้ย ตอนนี้กระดาษก็แห้งแล้วนะคะ ซึ่ง texture คือ เหนียว ขั้นตอนหลังจากนี้นะคะ คือเราจะวาดตามจินตนาการของเราเลยว่าแบบเราเห็นมุมนี้เป็นอะไรตรงไหนเป็นยังไง คือมันไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะ งั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันดีไหม นึกไม่ออกเลยอะนึกไม่ออกว่าแบบเห็นอะไรเป็นอะไรวะ เขาบอกว่าเวลาที่เราจะทำอะไรสำเร็จอะขั้นตอนที่ยากที่สุดก็คือก้าวแรก แต่ถ้าเรามีก้าวแรกไปแล้วมันจะมีก้าวสองสามสี่ ทุกคนคิดว่าถ้าทุกคนต้องวาดภาพบนกระดาษสีนี้นะคะ ทุกคนจะวาดเป็นอะไรเอ่ย ตอนนี้นะพอจะเดาออกนิดๆว่าน่าจะวาดเป็นอะไร
Among the stars, let me see what spring is like on you.
ปากกานะพังกับทุกอันแล้วอ่ะ คือปัญหาตอนนี้เราเจอคือมันทำให้หัวปากกาตันเนี่ย เฮ้ยปากกาพังเลยอ่ะ ปกติเวลานะวาดรูปมันก็จะยังร่างแล้วมันก็ลบได้ใช่แต่อันนี้ปรากฏว่าเราก็จะลบไม่ได้เราก็ลากๆไปเลยนะคะ ความสวยของงานนั้นมันก็คือจะเกิดจากการที่เส้นมันไม่เป๊ะ เส้นมันมีการแบบลากไปลากมา ใครจะทำตามแนะนำไม่ใช้ดินสอนะ เพราะว่าตอนนี้ปากกานะพังไปสองอันละเสียดายมาก ตรงนี้นะก็ หาพื้นที่ที่จะวาด ลายเส้น signature ของนัทเนาะลงมา ในส่วนที่แบบนาชอบวาดมากที่สุดเลยนะ คือเรื่องของผม เนื่องจากคอนเซปต์ตอนนี้เป็นแบบตัวลายเส้นออกมาจากก้านดอกกุหลาบนะคะ ข้างๆตรงนี้นะก็เลยวาดเป็น ดอกไม้ซะเลย
Fly me to the moon.
คือพอมันไม่มีผิดไม่มีถูก เราอยากวาดอะไรเราก็วาดวาดลงไป ตามพื้นที่ของมันจะเอื้ออำนวยให้เราวาดอะไรอย่างเงี้ย
On Jupiter and Mars.
เราลองกลับด้านกระดาษดูนะคะ เผื่อเราจะเห็นมุมมองใหม่ๆ
Hold my hand.
In other words,
โอ้ยทุกคนคือตอนนั้นนั่งอยู่อย่างเงี้ยมาครึ่งชั่วโมงแล้วแล้วเราไม่รู้ว่า เราจะวาดอะไรต่อคือ นาได้เห็นเป็นก้านดอกกุหลาบใช่ไหมพอดอกกุหลาบบานแล้วตรงนี้ก็เป็น figure ของเนี้ยที่วาดแต่พื้นที่ที่เหลือตรงนี้นะกำลังคิดอยู่ว่า มันควรจะเป็นเรื่องราวอะไรดี ใครมีไอเดียบ้างคะว่าแบบเวลาวาดรูปหรือทำงานแล้วแบบมันคิดไม่ออกอ่ะเราทำยังไงต่อให้แบบไอเดียมัน run ก็บอกกันเข้ามาด้วยนะ ฉันจะสู้อย่าไปกลัว มาฮะ เออนิ่งเหมือนเดิม อุ้ย ทุกคนมีแมลงมาเกาะด้วยความที่เราวาดบนกาแฟนะคะขอโทษนะลูกนะ
Be true. In other words, I love you.
ดูมันมีคิดงานไม่ออกอ่ะ ขอไอเดียหน่อย ขอพลังหน่อยค่ะหืม โอเค ตอนนี้นะก็วาดให้มัน เต็มแล้วนะคะความที่มันเป็นแบบไร้กรอบคือมันเป็น unframe เนาะเราก็เลยแบบจะต้องจินตนาการเอาว่าเอ๊ะเราเห็นอะไรจาก silhouette ที่มันตกลงมาของตัวกาแฟเริ่มแรกคือนัทเริ่มจากตัวก้านนี้ก่อนนั่นเห็นเป็นก้านของดอกกุหลาบแล้วก็เลยวาดก้านขึ้นมาแล้วก็ figure นั้นใส่เข้ามาเนาะซึ่งพอมันเป็นเรื่องของดอกไม้นะก็เลยเพิ่มตัวดอกไม้ตรงนี้ขึ้นมาเป็นหน้า เห็นไหมมันก็จะเป็นก้านเล็กอีกหนึ่งก้านแล้วก็มีดอกกุหลาบขึ้นมาส่วนตรงเนี้ยตอนแรกนะเห็นเป็นเว้นเป็นปีกผีเสื้อ นะก็พยายามจะวาดเป็นผีเสื้อแต่แบบพอวาดมาแล้วมันดูไม่คือก็เลยทอนเป็นแบบผีเสื้อ abstract ก็คือเอาลายปีกผีเสื้อค่ะวาดไปตามพื้นที่ที่มันมีถ้าถ้ามองดีๆอ่ะมองมองดีๆอ่ะเนาะมันก็จะเป็นเหมือนผีเสื้อเกาะอยู่บนดอกกุหลาบแล้วก็เป็นลายปีกมันที่เป็นลาย abstract ออกมาคือนาราชอบมากกับการซ่อนชื่อของตัวเองเข้าไปในงานอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่นี้ก็ค่อนข้างไม่ซ่อนนะแอบตะโกนนิดนึงแล้วตรงนี้สุดท้ายนะก็มีวาดวันที่ทิ้งไว้เพราะนัทอะงานที่เราวาดเนี่ยมันคือวันที่เท่าไหร่ตอนไหนเพราะว่าในแต่ละช่วงวัยของเราอะค่ะมันจะมีเขาเรียกว่าเป็นเหมือนทัศนคติที่แบบไม่เหมือนเดิมลายเส้นตอนนั้นเรียนมหาลัยก็เป็นแบบนึงลายเส้นตอนอายุยี่สิบห้าก็เป็นแบบนึงตอนนี้ลายเส้นตอนอายุยี่สิบเก้าก็เป็นแบบนึงอะไรเงี้ยถามว่างานนี้นับว่ายากนะเพราะว่านัทเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ต้องมีโจทย์ให้วาดเป็นอันเนี้ยนะวาดได้เลยวาดแบบเนี้ยนะวาดได้เลยแต่พอให้วาดโดยที่ไม่มีโจทย์อะค่อนข้างยากถ้าเราทำบ่อยๆอาจจะดีขึ้นกว่านี้เพื่อนๆว่าไงบ้างคะกับภาพนี้แต่สุดท้ายอะน่าจะคอมพิวเตอร์การเอากาแฟหยดลงไปอีกทีนึงนะคะเพื่อให้มันเป็นแบบ texture พิเศษออกมา ทาดาก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการ challenge ตัวเองวาดรูปบนน้ำกาแฟหกอยากให้ทุกคนลองวาดนะ สนุกมากแล้วก็แอบใช้สมองเยอะนิดนึง คือหนึ่งเราไม่รู้เลยว่าแบบเฮ้ยฟอร์มของกาแฟที่เราหยดลงไปจะออกมาเป็นยังไงสองคือเราจะจินตนาการจากไอ้น้ำกาแฟที่เลอะเลอะบนกระดาษอะให้มันออกมาเป็นภาพที่มันเป็นศิลปะได้ยังไง ถ้ามีสิบคะแนนก็ต้องให้ตัวเองสิบ <laughs> คือเราต้องรักผลงานตัวเองก่อนนะเนาะนัทก็ชอบนะคะ เพราะนัทไม่เคยวาดอะไรแบบนี้เลย เดี๋ยวก็จะต้องเอาไปเข้ากรอบ ใครที่ชอบให้นัททำคลิปวาดรูปแบบนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วย ก็ inspiration ของนัทวันนี้นะคะ ก็มาจาก ไอ จี นี้นั่นเอง ก็ไปติดตามผลงานของเขากันได้นะคะ เพราะว่าวาดรูปเก่งมาก กำลังคิดๆอยู่ว่าอาจจะปริ้นมาทำเสื้อสเวตเตอร์ของตัวเองคนเดียว <laughs> แล้วเดี๋ยวถ้าสวยค่อยทำขายนายไปแล้ว บาย